สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับวันนี้เรามาก็คุยกันเรื่อง Spark หนึ่งสามห้า i ครับคันนี้ได้ทำการอัพเสื้อลูกเป็น R สิบห้า และปรับสภาพ เปลี่ยนอะไหล่ครับทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วก็อะไหล่ทั่วๆไปครับก็ ทำให้ รถเนี่ยเกิดความเสถียรเพราะว่ารถคันนี้เจ้าของเพิ่งซื้อมาครับแล้วก็มาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดเลยและก็ จะได้เอาไปใช้ได้อย่างสุขใจสบายใจนะครับ ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างนะครับวันนี้เรามา รีวิวกันตอนใกล้ๆหกโมงเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัส นะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีสากลสองพันยี่สิบสามเรื่องราวที่รีวิวในวันนี้ก็เป็น Yamaha Spark หนึ่งสามห้า i ครับของคุณสนทีครับ อยู่สมุทรปราการได้ส่งมาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดและก็ซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ก็ทำไปหลายอย่าง อัปเกรดก็เป็นจากลูกเดิมซึ่งใช้ตีปอก หรืออะไรพวกนี้แล้วก็มีเสียงดังอะไรไม่ดีก็ เลยมาอัปเกรดใหม่หมดเลยครับ ทำเป็น R สิบห้า นะครับหัวฉีดก็เป็น R สิบห้า ครับเปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็อัปเกรดเครื่องยนต์เป็น R สิบห้า ครับ เสื้อลูกเป็นไดอะซิน หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ห้าสิบเจ็ดมิลครับ แล้วก็บดวาล์วบดวาล์วใหม่แล้วเปลี่ยนวาล์วไอเสียสองตัวของเก่าตูดมันลายๆแล้วครับมันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีครับ แคมที่มีสึกมีก่อนเป็นรอยก็เปลี่ยนให้ครับ แล้วก็มีเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วบดวาล์วใหม่ modify ฝาสูบแล้วก็ล้างหน้าฝาสูบให้ใหม่มัน มันผุกร่อนแล้วก็เลยต้องล้างหน้าใหม่ครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนหัวฉีดแล้วโช้คหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนแกนโช้คเปลี่ยนซีลโช้คใหม่หมดนะครับแผงคอลูกปืนคอ เปลี่ยนหมดเลยชุดซ่อมปั๊มเบรกก็ซ่อมให้เปลี่ยนใหม่หมดครับเดินคอท่อนะครับ เดินคอท่อสแตนเลสนะครับนี่ครับ คอท่อสแตนเลส ครับก็ทำให้เดินใหม่หมดถ้าเบรกหลังเปลี่ยน แท้เท่านั้นครับ แล้วก็ เอ่อยังมีตัวเร่งโซ่นะครับตัวตั้งโซ่เราลิ้นก็ปรับเป็นเมนวล ใช้ตั้ง ตั้งมือเอาครับใช้ปรับมือ ก็ใช้ได้ตลอดไปเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วต่อไปนะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนใหม่หมดครับแล้วก็ทำระบบคลัตช์ให้ด้วยครับ ระบบคลัตช์ก็ ที่มาไม่มีลูกปืนรองข้างในก็รื้อออกมาทำให้นะครับตอนที่มาก็เกียร์คอยเกียร์กลับไม่ได้ตอนนี้ก็ทอนกลับได้อยู่เกียร์สี่ทอนมาเกียร์สามสองหนึ่งสามารถกดข้างหลังได้ของเก่ากดไม่ได้จะติดพักเท้าตรงนี้เพราะว่าคันเกียร์เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นของเทียมไม่ใช่ของ Spark นะครับ บังโซ่ไม่มีก็หา ตัดหูบังโซ่จาก swing arm อีกอันหนึ่งมาใส่แล้วก็ซื้อบังโซ่มาใส่ให้นะครับเผื่อจะได้ไปตรวจสภาพต่อทะเบียนจะได้ผ่านนะครับ ทั้งไฟแสงสว่างไฟหรี่ไฟหน้าปัด มีหมดเรียบร้อยเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ เงียบกริบ นะครับ คอท่อเดินใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ดีทุกอย่างครับจบ ทั้งระบบคลัตช์ระบบอะไรก็จบหมดแล้วครับ นะเบรกดี ทุกอย่างโช้คหน้าโช้คหลังถ้วยคอก็ เหมือนรถใหม่เลยครับตอนนี้ขับดีเลยครับไปลองขับแล้วครับครับ นี่ครับ หัวฉีดเป็น R สิบห้า นะครับเสถียรเร่งดีครับ ก็ คงจบคลิปวิดีโอ สำหรับ Spark หนึ่งสามห้า i ของคุณชนละทีสมุทรปราการคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอกาสหน้าก็จะได้ มีคันอื่นก็จะได้นำเสนอต่อไปก็คงจะเป็น Spark เล็กนะ Spark อี เอ็กซ์ คันนี้หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ครับ ก็ สำหรับคันนี้ก็รถคุณชนทีนี่ก็ จากปากน้ำก็ยกมานะครับมีบริการ รถยก พวกออนไลน์นะครับออนไลน์ก็ สั่งได้ครับจากเหนือจากใต้ ตะวันตกตะวันออกทั่วประเทศไทยสั่งได้หมดครับ รับหมด ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสอนวงสว่าง มาจนถึงทุกวันนี้นะครับช่างสอนวงสว่างก็จะมีผลงานดีๆอะไรก็เสนอไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ Spark นะครับที่เป็น standard แบบนี้อัพเป็น R สิบห้า เสถียรที่สุดครับใช้ง่ายครับ ไม่รวนไม่งองแงใช้ได้นานครับอึดทนครับ ก็วันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม